สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวหูฟังบลูทูธไร้สายของ Lenovo ThinkPad รุ่น XT60 คุณภาพเสียงและการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเรามาดูข้างในกล่องกันก่อนว่าเขามีอะไรให้มาบ้าง เริ่มจากคู่มือการใช้งานก็จะมีทั้งภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ ต่อมาก็จะมียางรองหู ยางรองหูจะมีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกัน นั่นก็คือไซส์เล็กกลางใหญ่ ส่วนไซส์กลางเขาจะใส่ในหูฟังมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็ต่อมาจะมีสาย USB Type C นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราสามารถเสียบกับอะแดปเตอร์ของมือถือก็ได้ หรือมือถือใครที่เป็น USB Type C อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเอามาเสียบกับเคสชาร์จได้เลย ในส่วนของเคสชาร์จนะครับเขาก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ถึง 400 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานร่วมกับหูฟังได้ยาวนานสูงสุดประมาณ 20-24 ชั่วโมง ส่วนหูฟังจะมีแบตเตอรี่มาให้ข้างละ 60 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการใช้งานหลักๆกันก่อนว่าเขามีอะไรบ้างในการใช้งานนะครับ Lenovo ThinkPad XT60 เป็นหูฟังเกี่ยวหูแบบ In-Ear ที่สวมใส่ได้สบายไม่หลุดง่าย สังเกตตรงขาที่เป็นที่เกี่ยวหูจะมีลักษณะยาว เป็นยางซิลิโคนนิ่มๆ รองรับทุกไซส์หูไม่ว่าจะหูเล็กหูใหญ่ก็สวมใส่ได้อย่างสบาย เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำ หรือทำกิจกรรมอย่างอื่น เช่น คุยสายสนทนาฟังเพลงเล่นเกม อยู่ตลอดเวลาในส่วนของสเปคหลักๆ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วเวลาแฝงต่ำใช้พลังงานต่ำอีกด้วย ระยะทางไกลในการรับส่งข้อมูลถึง 10 เมตร ความจุของหูฟังแต่ละข้างอยู่ที่ 60 มิลลิแอมป์เมื่อชาร์จเต็มก็สามารถใช้งานหูฟังได้ยาวนานประมาณ 4-6 ชั่วโมง แล้วก็เคสชาร์จตัวนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาที่ 400 มิลลิแอมป์ใช้งานร่วมกับหูฟังประมาณ 20-24 ชั่วโมง ส่วนเวลาในการชาร์จก็ประมาณ 1.5 ชั่วโมงนะครับหรือ 2 ชั่วโมง มีไมโครโฟนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่สังเกตนะอาจจะมองไม่เห็นเนาะเป็นรูเล็กๆ ไมโครโฟนตัวนี้ก็เอาไว้คุยสายสนทนาเอาไว้บันทึกเสียง สามารถคุยสายสนทนาเสียงคมชัดระดับ HD และมีเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนจากการโทรแบบอัจฉริยะ ป้องกันเสียงรอบข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย เล่นเกมที่ความหน่วงเสียงต่ำอยู่ที่ 40 millisec มาตรฐานกันน้ำ IPX5 กันเหงื่อกันละอองน้ำได้แต่ไม่สามารถเอาลงไปในน้ำได้นะครับแล้วก็มีจอแสดงผลด้วยนะครับจอแสดงผลตัวนี้เขาก็จะบอกปริมาณของแบตเตอรี่ในเคสนะครับแล้วก็ระดับการชาร์จแบตเตอรี่ของหูฟังแต่ละข้างอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วตัวนี้นะครับก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางของแต่อยู่ที่ 10 มิลลิเมตรก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแล้วก็กำลังขับของลำโพงอยู่ที่ 5 มิลลิวัตต์รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของปุ่มต่างๆนะครับว่าการใช้งานของปุ่มตัวนี้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเขามีการใช้งานอะไรกันบ้างแล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับเสียงจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับหูของแต่ละคนนะครับส่วนผมก็จะอธิบายสิ่งที่ผมได้ยินนะครับว่าหูของผมฟังออกมาเป็นแบบไหนส่วนหูของท่านผู้ชมนะครับฟังออกมาเป็นแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับแต่สำหรับผมก็ถือว่าจากที่ผมได้เทสดูแล้วนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับราคานะครับไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าเพื่อทำการเปิดบลูทูธครับ เลือกคำว่าบลูทูธแล้วก็แตะเปิดบลูทูธเลย ขั้นตอนต่อมาให้เราทำการหยิบเคสขึ้นมาแล้วก็เปิดฝาเคสนะครับ การเปิดหูฟังเขาจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันหลักๆ ก็คือ วิธีแรกเนี่ยแค่หยิบหูฟังออกมาจากเคสเขาก็จะทำการเปิดให้เราอัตโนมัติเลย ส่วนวิธีที่ 2 นั่นก็คือการกดค้างที่ปุ่มนะครับ ข้างที่ยังไม่เปิดนะ กดค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีด้วยกัน เขาก็จะทำการเปิดให้เรา ในกรณีนี้เราหยิบขึ้นมาจากเคสครับ สังเกตไฟนะครับเขาก็จะกระพริบเป็นสีแดงสีน้ำเงิน แล้วเราไปที่สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เขาก็จะค้นหาสัญญาณมาให้ เจอแล้วครับ จะเป็น Lenovo Thinkplus XT60 ครับ แตะเพื่อทำการเชื่อมต่อเลย แล้วติ๊กตรงนี้นะครับ อนุญาตแล้วก็จับคู่เลย อันนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นการแนะนำปุ่มนะครับว่าปุ่มใช้งานยังไงกันบ้าง ในส่วนของปุ่มผมแยกออกเป็นข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ อันนี้จะเป็น ข้างขวา อันนี้จะเป็นข้างซ้าย มันจะมีการกดอยู่ 4 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นการกดค้าง วิธีที่ 2 ก็จะเป็นการกดทีนึง วิธีที่ 3 ก็จะเป็นการกด 2 ครั้งนะครับ หรือ double click วิธีที่ 4 ก็จะเป็นการกด 3 ครั้งนะครับ อย่างเช่น วิธีแรกนะครับ การกดค้างเขาไว้ใช้ทำอะไรกันบ้าง การกดค้างนะครับ กดค้างเพื่อทำการเปิดประมาณ 3-5 วินาทีด้วยกัน ข้างไหนก็ได้นะครับ ที่เขายังไม่เปิด ต่อมากดค้างทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อทำการเรียกใช้งาน Google Assistant หรือผู้ช่วยทางด้านเสียงนะครับ หรือคำสั่งเสียงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Google Assistant หรือ Siri ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้คำสั่งเสียงทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ต่อมาการกดครั้งหนึ่งกรณีที่มีสายเข้ามานะครับ เราจะทำการกดครั้งหนึ่งเพื่อทำการรับสาย หรือเราคุยสายสนทนาอยู่ เรากดครั้งหนึ่งเพื่อทำการวางสายได้ ในกรณีฟังเพลง การกดครั้งหนึ่งเพื่อทำการเล่นหยุดเพลงนะครับ กดครั้งหนึ่งเล่น กดครั้งหนึ่งหยุด อันนี้ก็จะเป็นการกด 1 ครั้งนะครับ ต่อมาการกด 2 ครั้ง ในกรณีที่เราฟังเพลงเนี่ย ทางด้านฝั่งขวาก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ทางด้านฝั่งซ้ายก็จะเป็นการลดเสียง การกด double click นะครับ ไม่ใช่ว่ากด ทีนึงแล้วก็กดอีกทีนึงไม่ใช่นะครับ double click เลย ตึกๆ ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะทำการเพิ่มลดเสียงให้เรานะครับ ทางด้านฝั่งขวาเพิ่มเสียง ทางด้านฝั่งซ้ายลดเสียงนะครับ ต่อมาการกด 3 ครั้ง การกด 3 ครั้งเนี่ย กรณีที่เราฟังเพลง ทางด้านฝั่งขวาเขาก็จะทำการเล่นเพลงถัดไป ทางด้านฝั่งซ้ายเขาก็จะทำการเล่นเพลงก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนกลับไปเล่นเพลงนะ กลับเล่นเพลงถัดไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันการกดปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง เสียงผมจะทดสอบอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ เสียงแรกก็จะเป็นในส่วนของเสียงการฟังเพลงนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างขึ้นอยู่กับหูของแต่ละคนนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าเสียงโอเคไหมกับราคาแค่นี้ แล้วก็เสียงที่2นะครับ ผมก็จะทดสอบเสียงในส่วนของ การคุยสายสนทนาว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เสียงดังฟังชัดหรือเปล่า เสียงที่3นะครับ ผมก็จะทดสอบในส่วนของการ delay นะครับของเสียงเวลาที่เราเล่นเกมนะครับ ว่าเสียงมันไปพร้อมกับการกดปุ่มหรือเปล่านะครับ หรือการกดปุ่มในเกมอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ว่ามันจะ delay มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามีความหน่วงเสียงต่ำอยู่ที่ 40 millisec นะครับ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าจะให้เสียงดีต้องผ่านการ burn หูฟังอย่างน้อย 10-15 ชั่วโมง แต่ถ้าจะให้ burn เต็มที่ก็อยู่ประมาณ 50 ชั่วโมง แต่หูฟังที่ผมนำมาทดสอบนี้ยัง burn ไม่ถึง 10 ชั่วโมงเลยครับ เสียงอาจจะไม่ได้เต็มที่นะ แต่ตามปกติปัจจุบันเหมือนเขาจะ burn มาจากโรงงานให้แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ burn มาให้หรือยังและผมใช้ Wireless Microphone ตัวนี้คุณภาพเสียงอาจจะยังไม่สู้การฟังโดยตรงจากหูของเราครับเวลาที่เราฟังเพลงหรือเล่นเกมก็อย่าลืมกดค้างนะครับ กดค้างที่หูฟังข้างขวาประมาณ 2 วินาทีด้วยกัน เพื่อเปิดโหมดเพลงในกรณีที่เราฟังเพลง หรือเพื่อเปิดโหมดเกมในกรณีที่เราเล่นเกมก็จะทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้น และเวลาเล่นเกมความหน่วงของเสียงก็จะต่ำให้เราด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ความหน่วงของเสียงเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณ 40 millisec เนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงตามที่เขาบอกหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูกัน ก่อนอื่นเรามาฟังเพลงกันก่อนนะครับว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือยัง เดี๋ยวผมกดค้างก่อน เดี๋ยวผมฟังก่อนนะ โอเค เปิดแล้ว มันจะดังตึ้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นปิดมันก็จะดังตึงนึง แต่ถ้าเราออกมาจากเคสครั้งแรกเนี่ย เขาจะยังไม่ได้เปิดไว้ให้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกดปุ่มที่หูฟังทางด้านขวาค้างไว้ประมาณ 2 วินะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกัน ให้ฟังข้างเดียวดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ยังไงก็พิจารณากันเอาเองอีกทีนึงนะครับ ถ้าตามความรู้สึกของผมนะ รู้สึกว่าเบสเขาจะยังไม่เป็นลูกเท่าที่ควรนะ แต่มีเบสไหมมี แต่มันไม่ได้ดังแบบมากแบบชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็ ในเรื่องของความนุ่มของเบส ความนุ่มของเบสยังขาดไป เสียงมันออกจะแบบเหมือนกับเสียงออกไปในทางแหลมๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเบสหนักๆอะไรต่างๆก็แนะนำไปรุ่นอื่น แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฟังแล้วโอเค เสียงเฮ้ยเบสแค่นี้ก็โอเคละไม่เป็นไร รู้สึกว่าดีละเวลาเราไปวิ่งเราไปออกกำลังกายอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าฟังแค่นี้มันโอเคแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้านะครับสำหรับใครที่ชอบหูฟังประเภทนี้ ครับเดี๋ยวเราไปฟังกรณีที่เราเล่นเกมเราคุยสายสนทนาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลย ต่อมาเรามาทดสอบเสียงกรณีที่เราเล่นเกมกันว่าเสียงจะมีการ delay หรือเปล่านะครับ ความหน่วงของเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ความหน่วงของเสียงต่ำถึง 40 millisec นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างที่เขาให้ข้อมูลมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอทดสอบเกม ROV นะครับ เพราะว่าเกม PUBG Free Fire ผมไม่ถนัด
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง สิ้นสุดการเตือน
เป็นยังไงกันบ้างครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำการทดสอบการโทรว่าเสียงที่เราคุยสายขณะที่เราโทรอยู่เนี่ยเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ยังไงก็ตัดสินกันเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด speakerphone แล้วก็ปิด speakerphone ดูว่าเสียงที่ออกจาก speakerphone กับเสียงที่เราเวลาคุยสายเราเอาแนบหูเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ มันโทรมันอยู่ใกล้ไมค์อาจจะหอนนะ เดี๋ยว ปิดหูไว้ก่อนนะครับ นี้เราก็กดรับจากตรงนี้เลย กดทีนึง ถ้ากดค้างจะเป็นการปฏิเสธ
ผมออกมาข้างนอกแล้วเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เดินออกมาประมาณ 5 เมตรละ เดินออกมาประมาณ 10 เมตร น่าจะประมาณ 5 เมตร 10 เมตรนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เดินมาอีกห้องหนึ่งละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงปกติของผมก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าจะพูดเสียงดังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปปิด speakerphone ก่อนว่าเวลาที่เราคุยแนบหูแล้วเสียงมันจะดังชัดเจนไหม เดินไปไกลเรื่อยๆ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็เสียงจะอยู่ประมาณนี้ครับ